เอาละทีนี้มาดูวัตถุประสงค์ครับใน การตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลครับ ก็จะมีการดำเนินการทาง นิติเวชปฏิบัติ ความสำคัญของการพิสูจน์ เทคนิคการพิสูจน์อัตลักษณ์ สิ่งที่ต้องระวังในการพิสูจน์ แล้วก็กรณีศึกษาการพิสูจน์อัตลักษณ์ การระบุบุคคลครับ หรือการพิสูจน์บุคคลจากโครงกระดูกครับ ซึ่งความสำคัญก็คือการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเนี่ยมีความสำคัญมากครับในทางนิติเวช แล้วก็การสืบสวนสอบสวนครับ เพราะว่ามันจะทำให้การทำให้เราสามารถบ่งชี้ถึงตัวบุคคล ผู้เสียหายหรือเรียกว่าศพครับ ทั้งนี้นะครับก็มีความจำเป็นในกรณีที่มีการตายพร้อมกันเป็นจำนวนมาก และกรณีภัยพิบัติครับ ความหมายนะครับในเอกลักษณ์บุคคลครับ personal identity ครับ ก็คือ ลักษณะตำหนิที่สามารถแสดงให้เห็นถึงความเฉพาะของตัวบุคคลครับ ก็ทำให้แยกบุคคลนั้นออกจากคนอื่นได้ครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลครับ ซึ่งเรียกว่า personal identification ครับ ก็คือกระบวนการตรวจและเก็บเอกลักษณ์บุคคลแต่ละบุคคลครับ หรือศพที่ต้องสงสัยครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับข้อมูลของบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นคนคนเดียวกันครับ ว่าจะได้ยืนยันว่าเออเป็นคนคนนั้นใช่ไหมครับ ต่อไปครับก็เป็นเรื่องของหลักในการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลก็ มีอยู่ทั้งหมดสองกลุ่มครับ ตามลำดับความน่าเชื่อถือก็คือ ข้อมูลที่แสดงว่าน่าจะเป็นบุคคลที่ต้องสงสัยครับ presumptive identification ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือข้อมูลที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลที่เราสงสัยครับ ฮะ ซึ่งในทางปฏิบัติครับการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะครับ จะต้องดูสภาพของศพเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือมีทั้งหมดสามส่วนครับ ก็คือแบ่งออกเป็นศพที่ยังไม่เน่า หรือศพที่เน่าแล้ว หรือศพที่เป็นโครงกระดูกครับ ซึ่งความสำคัญของการพิสูจน์นะครับ ก็ มีความมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่า มันจะมีความปลอดภัยครับ ช่วยป้องกัน การปลอมแปลงตัวตนครับ หรือมีประสิทธิภาพครับ ก็คือ กระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์เนี่ยช่วยการยืนยันว่า เป็นเป็นการยืนยันตัวตนครับ ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือครับ ก็คือการใช้ข้อมูลชีว มาตรฐานทำให้การยืนยันตัวตนนั้นมีความถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือได้สูงครับ ซึ่งเทคนิคการพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับ ก็มีทั้งหมดหลายเทคนิคครับ แต่หลักๆนี้ก็จะมีการพิสูจน์โดยใช้ลายนิ้วมือ การจำแนกใบหน้าครับ หรือข้อมูลชีวภาพอื่นๆครับ เช่นเสียงพูด ลักษณะม่านตา ลายเซ็นที่เขียนครับ เหล่านี้เนี่ยก็สามารถใช้ในการพิสูจน์อัตลักษณ์ได้เช่นเดียวกันครับ อย่างก็จะมีตัวอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารประจำตัวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลชีวภาพครับ ต่อไปครับคือ non-scientific methods ครับ เป็นวิธีการพิสูจน์บุคคลเพียง presumptive ครับ เท่านั้นนะครับ เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นเฉยๆครับ หรือเรียกว่า identification from visual recognition and personal effect ครับ ก็คือเป็นวิธีการสังเกตเปรียบเทียบกับรูปลักษณ์ภายนอกครับ หรือสิ่งที่ติดมากับร่างกายครับ เป็นวิธีที่ง่ายและราคาถูกครับ อาจจะใช้วิธีเทียบกับรูปในบัตรประชาชนของทางราชการครับ ใบขับขี่อะไรก็ได้ครับ หรือจะถามจากญาติโดยดูจากรูปภาพของศพก็ได้ครับ ก่อนที่เขาตาย ต่อไปครับก็คือ scientific methods ครับ ก็คือลายพิมพ์นิ้วมือ การระบุตัวบุคคลจากทันตกรรมครับ ก็คือดูจากฟันเนี่ยแหละครับ ลายพิมพ์นิ้วมือก็คือลายพิมพ์นิ้วมือของเราเนี่ยครับ ที่มีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งมันก็จะมีอัตลักษณ์ของแต่ละบุคคลแตกต่างกัน ต่อไปเป็นการระบุบุคคลจากภาพรังสีและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ติดกับร่างกายครับ แล้วก็การระบุบุคคลจากสารชีวโมเลกุลครับ ซึ่งการระบุบุคคลจากภาพรังสีครับ เป็นและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ติดกับร่างกายนะครับ ก็จะมีการถ่ายภาพทางรังสีเนี่ยจะช่วยจะช่วยในการเทียบวัสดุทางการแพทย์ที่เคยรักษา เช่น การดามโลหะที่กระดูกครับ การใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเห็นไหมครับ ก็ หรือว่าคนที่เคยมีการผ่าตัดที่ทรวงอกมาครับ ก็จะมีร่องรอยเหล่านี้ที่ทำให้เห็นจากการฉายรังสีได้ครับ มันจะทำให้เราเห็นลักษณะเฉพาะของเขาครับ นี่ครับดังรูปเปรียบเทียบนี้ครับ ต่อไปครับเป็นการระบุบุคคลจากสารชีวโมเลกุลครับ Identification from Biomolecular Evidence ครับ ก็เป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผม ฟันที่เคยหลุด ผ้าเปื้อนคราบเลือด หรือว่าน้ำอสุจิ แล้วก็ชิ้นเนื้อเนี่ยครับ ก็เป็นสสารชีวโมเลกุลครับ ก็ต้องเปรียบเทียบก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ